I met you in the summer when you left it was cold.
Google Nest Mini ใช้สำหรับสั่งงานด้วยเสียงครับ เพื่อปิดเปิดไฟในบ้านครับผม เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูครับ โอเค Google เปิดไฟห้องนอนหนึ่ง
โอเคกำลังเปิดไฟห้องนอนหนึ่ง
Google เขาก็จะสั่งงานผ่าน Google Home แล้วก็ผ่าน Smart อี วี Link เพื่อไป control ตัว Sonoff ครับ ระบบก็จะสั่งเปิดไฟห้องนอน Hey Google ปิดไฟห้องนอนหนึ่ง
โอเคกำลังปิดไฟห้องนอนหนึ่ง
บางทีการที่เราพูดไวไปมันก็จะไม่สามารถสั่งงานได้ครับ โอเค Google เปิดไฟห้องนอนหนึ่ง
โอเคกำลังเปิดไฟห้องนอนหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะสั่งงาน Google ปิดเปิดไฟห้องโถงชุดนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ Google Nest ผมวางอยู่ตรงโต๊ะนี้นะครับ โอเค Google เปิดไฟห้องโถงสอง
โอเคกำลังเปิดไฟห้องโถงสอง
โอเค Google ปิดไฟห้องโถงสอง
ได้เลยกำลังปิดไฟห้องโถงสอง
โอเค Google เปิดไฟห้องโถง
โอเคกำลังเปิดปลั๊กสองตัว
นี่นะครับ โอเค Google ปิดไฟห้องโถง
โอเคกำลังปิดปลั๊กสองตัว
โอเค Google เปิดไฟห้องโถงสอง
โอเคกำลังเปิดไฟห้องโถงสอง
โอเค Google เปิดเพลง
กำลังเปิดเพลงใน YouTube Music
โอเค Google เปิดเพลงร็อก
ได้เลย ลองฟังสถานีร็อกทาง YouTube Music ดู
ครับสั่งได้ดั่งใจอยากรู้อะไรอยากทราบอะไรคุยกับ Google ได้ครับ Hey Google ปิดไฟห้องนอนสอง
โอเคกำลังปิดไฟห้องนอนสอง
Hey Google เปิดไฟห้องนอนสอง
โอเคกำลังเปิดไฟห้องนอนสอง
ครับเราก็มารีวิวบ้านลูกค้าอีกหนึ่งหลังนะครับที่ติดตั้งระบบ smart home ครับ เดี๋ยวเราไป ชมกันเลยครับผม ครับก็เป็นบ้านเก่าครับที่ renovate ใหม่ ก็ระบบไฟก็เป็นไฟดาวไลท์ ทั่วไปครับดาวไลท์ธรรมดาครับ นี่ก็เป็นไฟดาวไลท์ธรรมดาครับผมก็ปิดเปิดผ่าน สวิตช์ไฟธรรมดา ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ติดตั้งเป็นแบบ smart home ครับ เดี๋ยวเราใช้ ติดตั้งผ่านตัว Sonoff ครับแล้วก็ต่อสาย ไปหาโคมไฟแต่ละโคมที่เราต้องการให้เป็นแบบ smart นะครับ ก็โคมไฟก็ในห้องนอนครับ ก็เป็นโคมธรรมดาครับ ไม่มีอะไร ปิดเปิดผ่าน สวิตช์ไฟ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็น smart home ได้อย่างไรนะครับ ก็ ในห้องนอนนี้ก็จะมี อุปกรณ์ ไอ โอ ที อีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือ Google Nest Mini นี่ครับ Google Nest Mini ใช้สำหรับ สั่งงานด้วยเสียงครับเพื่อปิดเปิด ไฟในบ้านครับผม จะสั่งผ่านแอป Google Home แล้วก็ แอป Google Home ก็จะลิงก์กับแอป Smart อี วี Link ครับ Smart อี วี Link ก็จะ ลิงก์กับตัว Sonoff นั่นเองครับ โอเค Google Goodbye
See you later.
เป็นมิติใหม่ของวงการบ้านเช่าครับที่ Aun Home และ Smart Home ไอ โอ ที ลำปางครับได้ ร่วมมือกัน ทำระบบ Smart Home Control ไฟ ของบ้านเช่า ครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากติดตั้ง Smart Home แบบนี้ที่บ้านท่านก็ติดต่อมาได้ครับที่ Smart Home ไอ โอ ที at ลำปางครับ ตามในเพจนะครับ หรือว่าติดต่อมาที่ Aun Home ก็ได้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ จบแล้วครับ เดี๋ยวให้ Google เป็นคน บอกลาครับ